สวัสดีครับวันนี้เรามาทำการรีวิวโทรศัพท์ตัวใหม่ของผมครับเพิ่งซื้อมาครับ เอามาอัปเกรดแทนโทรศัพท์เครื่องเก่าของผม มันเป็นของ iQOO 11 นะครับ เป็นแบรนด์เดียวกับของ vivo ครับ นี่ครับ ประเภทเนี่ยมันบอกเลยว่า iQOO เป็นรุ่น 11 แล้ว ของใหม่เลยครับเพิ่งผลิตเลยนี่นำเข้านี่เดือนหนึ่งเลยวันที่ 7 เองของเพิ่งจะมาเองครับ มันเพิ่งเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะปลายปีที่แล้ว เปิดตัวได้แค่ประมาณเดือนเดียวเอง ผมก็เลย จัดมาซะหน่อยเพื่อว่าเอามาอัปเกรดโทรศัพท์เก่าของผม โทรศัพท์เครื่องเก่าของผมก็จะเป็น Xiaomi นะครับ Xiaomi T10 ธรรมดา ไม่ได้ตัวโปรอะไรหรอก ก็คือเป็นตัวที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยแหละ ผมเอามาใช้อัดคลิปประจำแต่ทีนี้มันมีปัญหาคือเมมมันชอบเต็มบ่อยครับ ผมก็เลย จัดใหม่แม่งเลย ก็เลยจัดหาโทรศัพท์ที่ เมมที่มันเป็น 256 เลยครับ เพราะว่าของเก่ามันเป็นแค่ 128 แล้วมันเต็มไวครับ ผมก็เลยไปได้ตัวนี้มา ตัวนี้ผมก็มาเปิดใช้แล้วนะ ผมเปิดใช้เพื่อทดสอบแล้วแหละ เปิดใช้ทดสอบการใช้งานแล้ว เดี๋ยวขอปิดแจ้งเตือนอะไรก่อนเดี๋ยว มันจะมีอะไรเด้งขึ้นมาเยอะๆก็ ขอปิดแจ้งเตือนกันก่อน ตอนนี้ผมได้มาก็มาทำการ โหลดนู่นโหลดนี่อะไรเรียบร้อยแล้วครับ เขาบอกว่า โทรศัพท์เครื่องนี้มันเหมาะสำหรับ เล่นเกมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสเปคมันนะ iQOO ราคาก็ไม่ธรรมดานะครับ ราคาถือว่าใช้ได้เลยแรงใช้ได้เลย แต่ว่าที่มันน่าสนใจเพราะว่าตอนนี้ มันเป็นโทรศัพท์รุ่นแรกในไทยเลย ที่ใช้ CPU ตัว Snapdragon Gen 2 นี่ครับ ถ้าดูจากสเปคของมันนะ คือตอนนี้ในไทยอ่ะยังไม่มีโทรศัพท์เครื่องศูนย์นะเอาง่ายที่คิดเป็นเครื่องศูนย์นะ เครื่องศูนย์ที่เป็น CPU ตัวนี้เลยนะครับ Snapdragon Gen 2 ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนเข้ามาเลยนี่ Snapdragon มีแต่ Gen 1 ครับ ตอนนี้ Gen 2 ก็คือมีของ iQOO ตัวนี้ตัวเดียวเลย Vivo iQOO 11 นี่ครับ ตัวนี้สเปคก็ นี่จอ 6.78 นิ้ว กล้อง 50 เมกครับ กล้อง 50 เมกก็พอใช้ได้อยู่นะกล้อง 50 เมกแต่ผมไม่ชอบตรงนี้ครับ ผมไม่ชอบตรงที่ telephoto มันแค่ 13 เมกเอง แล้วก็ ultra wide ก็แค่ 8 เมกเอง คือมันติดเรื่องกล้องอย่างเดียวนะ เพราะว่าราคาเครื่องนะ คุณให้ดูราคานะ ราคาเครื่องตอนนี้ ราคามันเปิดตัวมา 29,000 อ่ะ โคตรแพงเลย แต่ว่าตอนที่ผมซื้อมา มันลดราคาแล้วนะ เหลือ 27,900 แล้ว แล้วผมก็ไปได้โค้ดส่วนลด จากในร้านมันอีก 800 แล้วก็ มันมีโค้ดส่วนลดอีกประมาณ 2,000 รวมๆแล้วก็อยู่ประมาณ 25,000 นะ ตัวนี้ 25,000 ก็ถือว่าแพงอยู่นะ ก็ถือว่าแพงใช้ได้เลย คือสเปคมันโอเคหมดทุกอย่างเลยสำหรับผมนะ ติดอยู่เรื่องเดียวแค่เรื่องกล้องครับ มันน่าจะได้กล้องเทพกว่านี้นิดหนึ่ง เนี่ย ผมติดแค่เลนส์วายกับเลนส์ telephoto เนี่ย ถ้ามันได้เยอะกว่านี้สักนิดหนึ่งนะ มันจะเด็ดมากเลย แต่ดันติดตรงนี้ครับ ส่วนอย่างอื่นนะผมบอกให้มันแจ่มมากเลย ไม่ว่าจะเป็นจอ 6.78 นิ้ว ความละเอียดมันนี่ครับ อยู่ที่ 1044 คูณ 3,200 พิกเซลเลย CPU สุดเทพ 8 Gen 2 หน่วยความจำโคตรเทพ แรม 16 กิก ROM 256 นี่ เด็ดดวงมากครับ สายเกมแน่นอน แล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ ชาร์จไว 120 วัตต์ จริงๆ ผมบอกให้นะ สำหรับผมนะ คนอื่นก็ไม่รู้ครับ นี่ผมรื้อของให้ดูหมดเลย ชาร์จไว 120 วัตต์แล้ว ผมมองแล้วไม่จำเป็นหรอกครับ คุณสมควรลดเอาเหลือชาร์จไวสัก 60 วัตต์ก็พอแล้ว หรือ 33 วัตต์ก็พอแล้ว แล้วก็เนี่ยชาร์จไวเนี่ย 120 วัตต์เนี่ย แล้วคุณไปเพิ่มกล้องให้ผมเถอะ จริงๆนะ ผมไม่ต้องการเลยชาร์จไวแล้ว ผมต้องการกล้องครับ ผมอยากได้กล้องเทพกว่านี้ แต่ว่ามันก็ทำมาอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมลองเอามาชาร์จแล้วนะ ตัวนี้ก็คือมันมีที่ชาร์จให้ 120 วัตต์ตัวนี้แถมมาให้ ชาร์จโคตรไวเลยจาก 30% ครับ เพราะว่าผมซื้อมานะ แบตมันมีอยู่ประมาณ 30% เอง แบตมาถึงผมนะ มันชาร์จมาไม่เต็มหรอก แล้วผมเอามาชาร์จแค่ประมาณ 10 กว่านาทีเองนะ ไม่เกิน 20 นาทีมันชาร์จเต็มเลย <laughs> มันชาร์จถึง 100% เลยนะ ผมเอาไปทิ้งไว้แป๊บเดียวเอง ชาร์จทิ้งไว้แป๊บเดียว ไม่เกิน 20 นาทีครับ จาก 30% มันถึง 100% เลย เต็มโคตรไวเลยนะครับ แต่ข้อเสียของที่ชาร์จเนี่ยมันใหญ่ครับ มันใหญ่แล้วมันก็หนักครับ ที่ชาร์จเนี่ยไม่เหมาะกับพกพาเลย หนักครับ ตัวใหญ่ ดูเทียบกับตัวโทรศัพท์ ตัวใหญ่ครับ แล้วก็หนักพกพายาก แล้วก็สายครับ สายก็อ้วนไปถึงไหนก็ไม่รู้ เนี่ย สายใหญ่ใหญ่ สายใหญ่แล้วก็แข็งครับ ผมไม่ค่อยชอบที่ชาร์จมันเลย เพราะว่ามันเป็นที่ชาร์จที่ 120 วัตต์ มันก็เลยต้องใหญ่ขนาดเนี้ย เนี่ย มันไม่ค่อยเหมาะสำหรับพกพานะครับ นี่ มันเหมาะสำหรับวางอยู่บ้าน ชาร์จอยู่บ้าน โอเค แล้วก็พอซื้อมานะครับ ก็มันจะแถมนี่ครับ เคสใสมันแถมมาให้ด้วยนะ เคสใสตัวนี้แถมมาให้ด้วย ก็ดีอยู่นะ คือขนาด iPhone มันเครื่องต้อง 30,000 แม่งเคสไม่แถมมาให้ คือเคสพวกนี้มันข้อดีก็คือเวลาเราซื้อมาใหม่ๆนะ ช่วงที่เรารอซื้อเคสมาใหม่อะ เคสมันยังมาไม่ถึงใช่ไหม เราก็ใช้เคสตัวนี้ใส่ไปก่อนได้ ป้องกันรอย ป้องกันอะไรได้อยู่ แล้วก็มันจะมีฟิล์ม ฟิล์มก็จะติดมาให้อยู่นะ เป็นแบบฟิล์มบางๆ ไม่ใช่ฟิล์มกระจกนะ นี่ครับ มันก็จะมีฟิล์มมาให้อยู่เนี่ยฟิล์มบางๆเห็นไหมเป็นฟิล์มกันรอยบางๆอยู่ เผื่อใครอยากไปติดฟิล์มกระจกก็ทำได้ครับ ส่วนสแกนลายนิ้วมือนะครับจะสแกนด้านหน้าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบสแกนที่มันอยู่ข้างๆมากกว่ามันกดสะดวกดี แต่ว่าอันนี้มันอยู่ข้างหน้าก็ใช้ได้อยู่รวดเร็วมาก นี่ครับและแอปผมก็โหลดไว้เรียบร้อยแล้ว โหลดไว้พอสมควรแล้วนี่ครับ ก็เนี่ยเปิดตัวมาวันแรกวันที่ 11 ธันวาคมครับแล้วก็จะวางจำหน่ายในประเทศไทยเลยราคาแพงมาก นี่ครับ ที่เหลือสเปคพวกคุณไปดูกันเองนะผมขี้เกียจอธิบายส่วนกล้องครับ กล้องก็จะมีโหมดถ่ายรูปถ่ายอะไรก็โอเคอยู่นะถ่ายภาพก็ รวดเร็วทันใจเพราะว่าเขาบอกมันเป็นกล้องอะไร V2 อะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องกล้องเท่าไหร่เพราะว่าผมเพิ่งจะมาใช้ vivo ไงก่อนหน้านี้ผมใช้ Xiaomi ตอนแรกผมว่าจะซื้อ Xiaomi ไอ้13มันก็ไม่เข้าไทยสักที รออยู่นั่นแหละก็เลย เอาว่าช่วงนี้มันมีช็อปดีมีคืนก็เลย ซื้อมาเพื่อจะลดหย่อนภาษีได้ด้วย นี่ครับกล้องข้างหลังมันเนี่ย มันก็จะมีบอกแค่ว่า Ultra Sensing อะไรของมันเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยครับนี่กล้องผมไปลองถ่ายแล้ว ก็สวยงามใช้ได้ในระดับหนึ่งแหละเดี๋ยวหารูปให้ดู เดี๋ยวดูก่อนมีหรือเปล่าเพราะว่าผมจะเพิ่งถ่ายไม่กี่รูป เอารูปที่ผมถ่ายหายไปไหนละนี่ครับ ผมถ่ายมาเป็นโหมดกลางคืนก็ถือว่า โอเคอยู่เนาะนี่อันนี้ถ่ายกลางคืนนะ ส่วนอันอื่นก็ยังไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรครับถ่ายอยู่ 2-3 รูปเองเพราะว่าเพิ่งได้มาเนี่ย ก็ถือว่าใช้งานได้แหละสว่างดีโหมดกลางคืนเนี่ย สวยเลย ที่เหลือมันเป็นรูปเก่าครับทีนี้ หลักๆของไอ้เครื่องตัวนี้มันเหมาะสำหรับเล่นเกมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสเปคให้มันดูก่อนเดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมให้ดูด้วย CPU Z ให้ดูนะ เปิดสเปคให้ดูเลยนี่ครับ CPU Z ก็มันก็จะบอก CPU ก็มีทั้งหมด8 core นะครับตั้งแต่ core ที่0ถึง core ที่7เนี่ย ความเร็วของมันก็จะอยู่ที่ 3.19 เนี่ยเห็นปะ8 core ครับ นี่ ความเร็ว ต่ำสุดก็307เมกะเฮิรตซ์ถึง 3.19 จิกะเฮิรตซ์เลยโคตรแรงครับแรงมาก Snapdragon RAM ก็นี่ครับไม่ธรรมดาครับนี่16เห็นไหม 15,000เนี่ย 15,275เนี่ยเมกก็คือประมาณ16กิกนั่นแหละ นี่ครับแรมเยอะมากแล้วก็ memory ภายในนี่ครับ219จุดเนี่ย219.73 ก็คือจริงๆ มันเป็นหน่วยที่เขาเกี่ยวกับพวก พวก memory อ่ะมันก็เลยดูมันไม่ใช่256ป่ะ64มันเป็นหน่วยที่คิดอย่างนี้มันก็เลยได้ประมาณนี้ครับก็ตอนนี้ผมใช้ไปเท่าไหร่ไม่รู้เหลืออีกประมาณ100กว่ากิกก็เหลือๆครับส่วน System นะครับก็จะเป็น Android 13 เวอร์ชัน13 เห็นไหม Android เวอร์ชัน13 เรียบร้อยแล้ว อัปเดตแล้วครับแบตเตอรี่ชาร์จไวมาก แบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ที่ 5,000 นะครับนี่แล้วนี่ก็เป็นเซ็นเซอร์ต่างๆครับ หลักๆไอ้โทรศัพท์รุ่นนี้เขาออกแบบมาสำหรับเล่นเกมครับ เล่นเกมเดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมให้ดูเลยผมยังไม่ได้เล่นเกมนะผมเพิ่งจะโหลดมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูอีกแอปหนึ่งนี่แอปที่มันเป็นเกี่ยวกับสเปคครับ ก็ตัวเนี้ยนี่ มันคือ CPU SM 8 8550 ก็คือ snapdragon Gen 2นั่นแหละเนี่ย GPU ก็จะใช้เนี่ย Adreno อะไรเนี่ย740 พวกนี้ก็เป็น Display นั่นแหละจออยู่ที่ frame rate ได้ถึง 120 เฮิร์ตซ์เลยนะนี่ ratio มันอยู่ 20:9 นะ ratio ของตัวมัน Memory ก็ 16 เนี่ย Storage เนี่ย 256 บลูทูธไม่แน่ใจเวอร์ชันอะไรน่าจะ 5.3 นะเพราะมันตัวล่าสุดอยู่แล้ว แล้วก็ใช้งานง่ายครับผมเอาไปลองใช้งานอะไรแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นสเปคของมัน เดี๋ยวผมจะลอง speed test อินเทอร์เน็ตให้ดูแล้วกันว่ามันจะอยู่ประมาณไหนนะ speed test ยังไม่ได้โหลดแอปอีกเดี๋ยวขอโหลดแอปแป๊บหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้ผมใช้เน็ต Wi-Fi นะ ไม่ได้ใช้เน็ต 5G นะ ไม่ได้ใช้เน็ตซิมนะครับใช้ Wi-Fi นะเพราะว่า ซิมผมยังเป็นเติมเงินอยู่เลย <laughs> ซิมผมเติมเงินครับก็เลย ไม่อยากจะ test speed โชว์มากเดี๋ยวเราเอา Wi-Fi บ้านแล้วกัน Wi-Fi บ้านตัวนี้ของผมเป็น 1,000 เมกนะครับเป็น 3BB เดี๋ยวเราจะดู speed กัน ว่ามันจะ speed แรงขนาดไหน นี่ครับเดี๋ยวเราจะลอง speed กันเลยปั๊บ Connect เน็ตแรงไม่แรงไม่รู้ครับ มันเป็น Wi-Fi ไง ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะดูนะจริงๆเน็ตมัน 1,000 นะมันวิ่งเท่านี้เองแต่ว่าถ้า Wi-Fi ต่อไอ้นั่นอ่ะมันจะแรงกว่านี้ครับ ถ้าต่อสายอ่ะไม่ใช่ Wi-Fi ดิต่อเป็นสายอ่ะกับคอมพิวเตอร์มันแรงกว่านี้นะอันนี้ได้เท่านี้เอง211เองทั้งที่เน็ตมันแรงมากนะ นี่ครับผมก็เป็น 5G อยู่แล้วต่อ 5G อยู่แล้วนะ แต่ว่าทำไมมันได้แค่นี้ก็ไม่รู้ลองอีกครั้งแล้วกัน ลองอีกครั้งหนึ่งนะเผื่อมันจะแรงขึ้น ก็ได้ประมาณ200แค่นั้นเองครับ ไม่ได้แรงมากไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตผมหรือเปล่าแต่ว่าขึ้นหลักร้อยก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ โอเค หลักๆใครๆก็จะซื้อมาเล่นเกมแล้วกันผมก็เล่นเกมอยู่เกมเดียวนะผมจะลองเล่นไอ้ตัวนี้ให้แล้วกัน ROV ให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นประมาณไหนนี่ครับผมก็โหลดมาแล้วเวลาเข้าเกมนะครับมันจะขึ้นโหมดเกมให้อยู่ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลอง test เกมให้ดู จอสวยมากครับจอสวยๆเนี่ยจอสวยมากมองด้านข้างก็ยังชัดเลย นี่ครับเราก็ข้ามไป นี่ครับ จะให้ดูว่าโหมดเกมมันสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างพอดีผมโหลดมาแล้วแหละแล้วผมก็ไปอัพไอ้พวกทรัพยากรอะไรเนี่ยเกือบเต็มแล้วแหละ เนี่ย พวกนี้ ทรัพยากรตรงนี้ก็ โหลดเกือบหมดทุกอย่างแล้วนะ ก็คือโหลดเป็นแบบให้มันปรับไอ้นั่นได้แล้วนะปรับพวกค่า HD อะไรได้แล้วนะ นี่ครับแล้วผมก็จะไปตั้งค่าให้ดูว่าตั้งค่ามันมีอะไรบ้าง นี่จะให้ดูครับภาพ HD นี่ การแสดงผลผมจะปรับไว้สูงสุดทุกอันเลยนะ นี่ครับสูงสุดไปเลย ปรับแสงผมเอาแค่นี้พอนะ แต่ว่าการแสดงผลผมเลือกเป็นแบบสูงมากทุกอันเลยภาพ HD ก็สูงมากนี่สูงมากแต่ปรับแสงไว้ตรงกลางนะ แล้วก็เกี่ยวกับพวก UI ต่างๆ ตั้งค่าอะไรต่างๆโหมดนี่ ไอ้ frame rate ครับ frame rate speed นี่ปรับไว้ สูงสุดเลยนะ นี่ครับสูงมากเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันว่ามันจะกระตุกประมาณไหน จริงๆมันก็ไม่น่าจะกระตุกหรอกมั้ง โอเค เราไปลง rank กันเลยดีกว่าเนาะส่วนใหญ่ก็คนก็จะซื้อมาเล่นเกมอยู่แล้วแหละผมก็ซื้อมาเล่นเกมเหมือนกันแหละ โอเคนะครับผมไปลง rank เลยครับเล่นช้างครับ <laughs> ช้างอยู่ระดับจังหวัดอยู่หนึ่งตัว ผมชอบเล่นตัว roam ครับมันเล่นง่ายดี มันไม่ค่อยมีใครเล่น roam ครับผมก็เลยต้องเล่น roam นี่ครับเดี๋ยวกำลังจับคู่อยู่ครับ มีใครเล่นอยู่ตอนนี้ก็อยู่ Diamond 3อยู่นะเพราะว่ามันเพิ่งจะ re-rank ไม่มีใครมาเล่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเกมมันจะกระตุกไหมภาพมันจะเป็นยังไงมาแล้วครับ แต่จอสวยดีเดี๋ยวจะปรับแสงขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าปรับไม่มากแล้วครับปรับแค่พอมองเห็นพอ นี่ จอสวยนะนี่สวยมากครับ ก็ราคาขนาดนี้ครับ จริงๆ iPhone มันก็แพงครับแต่ว่าผมก็มี iPhone นะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบใช้ครับ มันใช้งานยากครับ มันไม่ง่ายไม่ยากหรอกครับมันไม่ค่อยสะดวกกับผม นี่ครับแบนกันเลย ผมชอบใช้ Android มากกว่าครับเพราะว่าผมเอาไว้ตัดต่อคลิปไว้โหลดนู่นโหลดนี่มันสะดวกกว่าก็เลยใช้ซื้อ Android ดีกว่า โอเคเราเลือกกันมาก่อนเลยเพราะว่าพระเอก เล่นตัวไหนก็ได้ครับเพราะโรมผมเล่นได้แทบทุกตัวเลยเดี๋ยวคุณมาดูภาพแล้วกัน เลือกกันมาก่อนเลยให้คิกซี่ก่อนแล้วกัน ไม่ทันละคิกซี่ขอก่อนให้คิกซี่ไป เดี๋ยวดูระดับโลมระดับโลกเขาเล่นกันนะครับจะให้ดูว่าเล่นประมาณไหน ช่วงนี้ก็รอกันไปก่อน15 นาทีแล้วคลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะต้องเล่นเกมให้จบเกมกันไปเลย <laughs> เดี๋ยวดูความเทพของผม ผมอยู่ไหนวะ ให้เขาเลือกก่อนครับเพราะว่า ผมต้องดูเมดฝั่งนู้นดูป่าฝั่งนู้นก่อนว่าจะเลือกอะไร ถ้ามันเอาป่าหายตัวมาผมก็จะเลือกอลัมแต่ถ้าป่าทั่วไปก็คงเลือกช้างครับ โตโร่อย่างนี้ก็เดี๋ยว อย่างนี้ก็เล่นช้างนี่ครับเพราะผมกำลังแน่ช้างระดับประเทศ ช้างจอมหนีครับที่ผมเลือกช้างเพราะว่ามันหนีง่ายครับ <laughs> ไม่ได้เน้นอะไรเลยเน้นหนีอย่างเดียวครับเปิดอันติแล้วก็วิ่งหนีครับ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไง รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอโหลดกันหยุดคลิปไปก่อน มาแล้วครับโหลดไวไวโหลดไวมากครับดูดิผมโหลดเสร็จแล้วคนอื่นยังโหลดไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า frame rate ตอนนี้มัน frame rate มันขึ้นอยู่ที่61 60ใช่ไหม เออว่ามันก็แค่60นะ มันไม่รู้ว่ามันปรับ120ได้หรือเปล่าไม่น่าได้หรอกมั้งไม่รู้ตั้งตรงไหนเหมือนกันนะ เอฟเฟกต์หมอกเอฟเฟกต์อะไร frame rate ก็สูงสุดไปแล้ว โอเคน่าจะได้เท่านี้แหละครับ frame rate น่าจะได้แค่60นึกว่าจะมี120ไม่น่าจะมีหรอกครับเอาแค่นี้พอแล้วกัน โอ้เดินผิดเดี๋ยวผมซูมไปหน่อยแล้วกันให้จอมันใหญ่ๆนี่ ให้ดูแล้วกันว่าเล่นประมาณไหนครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ ยวผมจะไปหลอยบัฟมันครับ มันไม่รู้หรอก ผมดูไอ้ช้างป่าอย่างนี้แหละ นี่ครับ โอ้มันมาครับถ้ามาก็หนีสิครับกลัวเดี๋ยวตาย มาเดี๋ยวตายครับ โอ้ยจะตายครับจะตายช้างจะตายครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับช้างระดับโลกครับ เดี๋ยวผมซูมออกหน่อยกันเดี๋ยวค่อยซูมเข้าไปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปช่วยเพื่อนครับเพราะว่าผมจะต้องเอานกตรงนี้ก่อน นี่เดี๋ยวขอตีนกตรงนี้ก่อน มันเหมือนเป็นแมลงอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราได้คีบไปเยอะเราก็เงินเราก็จะนำใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยไปช่วยฝั่งนู้น นี่ โอ้ยเพื่อนเราตายเถอะแล้ว ช้างหลอยแม่งโอ้โหไม่ทันครับว่าจะหลอยซะหน่อย ไปดีกว่าเทลตายแล้วสงสัยผมจะโดนบ่นแล้วทิ้งเทล โอ้สารนี้ก็ยังจะตายอีก เดี๋ยวผมไปช่วยเทลข้างล่างก่อนแป๊บหนึ่งครับ ทิ้งเพื่อนแล้วสงสัยเพื่อนตอนนี้ก็มาเปิดไมค์ด่าผมแล้วครับแต่ว่าผมปิดไมค์อยู่ <laughs> ไม่สนครับไปไปไปกำลังวิ่งไปแล้วกำลังวิ่งไปช่วยแล้ว ตัวอื่นมันอาจจะเดินนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช้างนี่ช้างมันวิ่งนะครับนี่เห็นไหม เราออกของโลมไว้ก่อน ใครอ่อนผมปล่อยตายหมดครับผมไม่สนหรอก อัดมั่งเลย เป็นแค่โตโร่3 รุม 2ครับทำไมกลัวที่ไหนเราคนเราเยอะกว่า นี่ครับผมปล่อยเพื่อนตายแล้ว หนีครับปล่อยเพื่อนตายครับไม่เอาเลือดครับปล่อยเพื่อนให้เอาไปเราเป็นแท้งเราต้องหนีครับ กลับบ้านก่อน เดี๋ยวเราตายแล้วเดี๋ยวเราไม่ถึกครับเงินเราจะน้อยถ้าเราตายบ่อย ตอนนี้เกมเรานำนะครับเพราะว่า 3-2 ไม่มีกระตุกเลยครับเกมเล่นเพลินๆสบายๆครับ ตอนนี้อัตราเงินของเราก็ เยอะกว่า200ครับโอ้โหซานิดได้ปลาอีกต้องถูกใจหน่อย เดี๋ยวเราไปช่วยเทลเราก่อนเทลเรายิงยิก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 แล้ว นี่ ออกรองเท้าครับจะได้วิ่งหนีไวๆ นี่ไง โอ้คิกซี่มาครับคิกซี่มาช่วยแล้ว อันตีสิครับอันตีช่วยเพื่อน คิกซี่เอาไปเดี๋ยววิ่งเร็วด้วยเดี๋ยวจะให้ฮิววิ่งเร็วครับ สกิดหน่อยเนียม ทีมเรานี่โคตรโคตรเถอะครับเอาไปอีก โอ้จะตายครับจะตายจะตาย อ๋อช้างได้คิวด้วยครับหนีแล้วครับได้แล้วหนีครับระดับนี้แล้วครับได้แล้วหนีครับคติเอา โยโย่มันด้วยเอ๊ได้ในแอสซิสด้วย โอ้โหเทลได้ป้อมอีกสลับเลยดีกว่าเราต้องพิมพ์บอกเพื่อนนะครับสอสอเลยเอาครับภาษาแม่งมั่วอีกภาษาไทยอยู่ไหนวะเนี่ย ผมจะยิงภาษาไทยไงวะเนี่ย เอาครับพิมพ์ไม่ได้ครับเอาคีย์บอร์ดค้างช่างแม่งครับไม่พิมพ์มาแล้ว <laughs> โอ้ ผมว่าข้างล่างแตกแน่เลยเพราะว่าผมทิ้งป้อม นี่แน่ ผมทิ้งป้อมล่างแล้วครับ ผมจะพิมพ์สลับมันพิมพ์ไม่ได้ครับ จะพิมพ์สลับซะหน่อย ฝากดูป้อมล่างหน่อย โอ้โดนหนีก่อนหนีก่อน นี่ได้แล้วหนีครับได้แล้วหนีครับต่อไปก็เป็นป้อมกลางครับ ป้อมกลางเดี๋ยวจัดการเองโอ้คิงแนงมาคิงแนงไม่เอาละปล่อยสงสารมันเดี๋ยวมันตาย นี่ครับระดับเราเน้นป้อมครับไม่เน้นคิวครับ เอาไปแดก อันตีเลยครับจะได้วิ่งไวๆ เอาไปเลือดยกให้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับเกมตีป้อมครับไม่ได้เกมบวกโอ้โหได้ป้อมอีกแล้ว เกมนี้ต้องสุดยอดที่มีคุณแน่นอน หนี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  ได้แล้วหนีครับ ไปช่วยเทลดีกว่าเดี๋ยวเทลด่าโอ้เลือดไม่มีครับกลับบ้านดีกว่าครับ ผมขอกลับบ้านแป๊บหนึ่ง ไม่กลับดีกว่าระดับเรา จะกลับทำไม นี่เทลยิงป้อมอีกแล้วโหดจริงๆเลย เอาเลือดไปพวก ช้างมันโหดจริงๆเลยเอาไปอีกดอกหนึ่ง เอาไปอีกดอก โหดจริงๆครับเกมนี้ ถ้าไม่ได้โทรศัพท์ดีไม่มีทางชนะงี้หรอกครับ นี่ครับ ชกหน่อยชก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  โอ้โดนสตัน นี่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 จะตายแล้วครับเพื่อนทิ้งเพื่อนครับทิ้งเพื่อนทิ้งเพื่อนครับ โอ้ทิ้งเพื่อนครับทิ้งเพื่อน หนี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 ครับดีนะครับใช้เกียร์ช้างครับไม่ได้ใช้เกียร์หมา <laughs> เกือบตายครับ สายนี้มึงหัวหน่อย โหดจริงๆครับเกมนี้ หนีครับได้แล้วหนีครับ เพื่อนมาช่วยแล้วเราไปเติมเลือดดีกว่าเพื่อนมาแล้ว แต่เพื่อนมาเดี๋ยวเราตายครับ เราตายเดี๋ยวดูไม่ดีครับตายเยอะ เดี๋ยวให้ดูครับว่าระดับโลกเขาเล่นไง เดี๋ยวดูก่อนฝั่งนู้นมีตัวดูดเลือดไหมถ้าตัวเลือดเยอะจะตัดเลือดให้ แต่ไม่ต้องหรอกครับเกมเรานำเยอะครับสบายครับไอเนี่ยไม่รอดหรอกครับดูนะ นี่รอดเว้ย ออกเกาะอย่างเดียวครับเดี๋ยวตาย อันตีช่วยเลย โอ้โห เกมนี้สุดยอดเลยครับ น่าจะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่แล้วครับ จบแล้วครับ โอ้โหถ้าไม่ได้ช้างไม่ขนาดนี้แน่นอนครับ จะให้ดูครับว่าไม่มีกระตุกเลย เนียนมากแล้วก็จอสวยครับ เป็นไง เพราะว่ามันเป็นที่โทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ดีกันเลยก็เล่นเกมได้ชิลๆเลยครับ Diamond 3แล้ว โอ้ยได้ MVP ด้วยอะไรวะนี่ โอ้โห นี่แหละครับ ช้างระดับโลกก็ต้องอย่างนี้แหละ โอเคนะ ก็จะให้ดูว่าการเล่นเกมโดยใช้โทรศัพท์ที่ดีมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับผม โอเคนะ ส่วนใครจะลอง PUBG ยังไงเดี๋ยวผมต้องไปโหลดก่อน ถ้าอยากจะให้เล่นเกมอะไรก็ลองบอกแล้วกัน เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันออกแบบมาสำหรับเล่นเกมอยู่แล้ว เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ในการเอาทดลองเล่นเกมกับโทรศัพท์ iQOO ดูข้างหลังดิจริงๆผมจะรีวิวโทรศัพท์ แม่งไม่ให้ดูข้างหลังเลย นี่ ข้างหลังกล้องสวย มีลงมีลายอะไรเยอะแยะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ